ครับวันนี้ผมก็จะพามาทดสอบการทำงานนะครับ ของชุดควบคุม Sofar Inverter ขนาด 1.6 กิโลวัตต์นะครับ ในวันนี้ ในชุดควบคุมของผมวันนี้ก็เป็นชุด ที่มีออปชั่นเยอะ เต็มที่อีกแล้วนะครับ เต็มทุกช่องเลย ที่จะทำการทดสอบในวันนี้ก็ จะมีชุด ดิจิตอลมิเตอร์นะครับหรือกิโลวัตต์มิเตอร์นี่ ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Temperature Control นะครับ สำหรับตรวจเช็คอุณหภูมิเพื่อให้พัดลม ทำการระบายความร้อนนะครับเป่าให้กับอินเวอร์เตอร์นะครับ เมื่อ มีความร้อนสูงนะครับทำงานหนัก ก็จะมีพัดลมเป่าช่วยระบายนะครับ วันนี้ก็จะมาทดสอบแค่ชุดควบคุมนะครับ ของฝั่ง AC ก็คือทดสอบพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ ตัวนี้ผม ได้ทำการ on breaker นะครับโดยเบรกเกอร์ชุดนี้นะครับ จะเป็นชุดสั่งงานมาที่ นะครับ ตัวไฟ ป้อนของอินเวอร์เตอร์นะครับไฟ AC ส่วนอีกชุดหนึ่งนะครับวันนี้ที่จะต้อง ต่อก็คือตัว CT นะครับต้องเอามาคล้องที่ main ไฟชุดนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้เราทำการทดลองนะครับ โดยต่อที่ main supply นะครับซึ่งผมต่อเสียบปลั๊กมานะครับ โดยชุดควบคุมก็จะเหมือนกับชุดอื่นนะครับ ของ Sofar ฝั่ง AC ก็จะมีตัวกันฟ้านะครับ แล้วก็เบรกเกอร์ เปิดปิดตัว Sofar นะครับซึ่งต่อร่วมกับมิเตอร์ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะ มีมิเตอร์ไว้วัดไฟนะครับของ output ของตัว Sofar นะครับ ส่วนตัวต่อมานะครับผมได้ทำขึ้นมาพิเศษนะครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ของตัว CT นะครับ ไว้เปิดปิดนะครับสำหรับคนที่ไม่สะดวกที่จะกดฟังก์ชันเปิดปิดนะครับ ก็เปิดปิดที่ CT ได้เลยนะครับ สายก็ต่อมาทางนี้นะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นเบรกเกอร์ของตัว Temperature Control นะครับ เดี๋ยวเปิดไปเลยนะครับ ติดแล้วนะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นชุดของฝั่ง DC นะครับ ฝั่ง DC ก็จะมี ตัวฟิวส์กันฟ้าแล้วก็เบรกเกอร์นะครับ ฝั่ง DC อนุกรมแผงกันลงมานะครับ ก็จะวิ่งมาเข้า จุด PV ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือซ็อกเก็ต ปลั๊กนะครับของตัว CT นะครับ ต้องมาเสียบเข้าที่ ด้านริมสุดนี้นะครับ ก็จะเสียบเข้ากันพอดี ครับวันนี้ผมก็เตรียมน้ำร้อนมาทดลองนะครับ ให้ทำงานที่ 45 องศานะครับ ให้พัดลมทำงานระบายความร้อน จะสังเกตว่าพัดลมเป่าแล้วนะครับ เป่าระบายความร้อน เมื่อเป่าไปสักพักนะครับ อุณหภูมิถึง ไม่ใช่นะครับ 40 องศานะครับ ลดลง พัดลมก็จะหยุดทำงานครับ เป็นการพักตัวพัดลมไปในตัวนะครับ ส่วนตัวโซฟาของผมนะครับ ในวันนี้ ก็มี ใบ สติกเกอร์รับประกันคุณภาพมาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือ nameplate ของมัน ไม่ค่อยชัดนะครับ ชัดแล้วครับผม ตัวนี้ขนาด 1.6K นะครับ หรือ 1,600 วัตต์นะครับ 1,600 VA นั่นเองนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้นะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกล่องของมันนะครับ ที่มากับตัวโซฟา โดยภายในกล่องก็มีคู่มือ ก็ใบรับประกันคุณภาพต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นน็อตยึด ตัวนี้ support ยึดตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นCT เอ้ย ไม่ใช่นะครับ โทษทีครับผม ตัวนี้เป็น ซ็อกเก็ต Wi-Fi นะครับ อ๋อ เขาเรียกว่า Stick Locker Wi-Fi นะครับ มีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับผม เมื่อกี้นี่ลืมดูค่ากระแสกันนะครับว่ามันวิ่งขึ้นเท่าไหร่ ตอนนี้ไม่มีค่ากระแสขึ้นนะครับวัตต์ขึ้นเล็กน้อย นะครับ ตัวนี้อาจจะ น้อยไปก็เลยไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองให้พัดลมทำงานนะครับว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่ ทำงานแล้วนะครับ กระแสวิ่งขึ้นที่ 1.25 แอมป์นะครับ วัตต์ก็เพิ่มขึ้นนะครับโวลต์เท่าเดิมนะครับ ตัดแล้วนะครับผม ครับในส่วนของผมนะครับก็คงต้องขอจบการทดสอบการทำงานเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนตัว อินเวอร์เตอร์ก็จะทำงานทดสอบแยกอีกทีหนึ่งนะครับ ครับสวัสดีครับ